สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปิ่นอยู่ที่เซ็นทรัลภูเก็ตฝั่งเก่านะคะ จะพามากินชาบูชิกันค่ะ นานแล้วนะที่ปิ่นไม่ได้มากินนะคะ เพราะว่ามันจำกัดเวลา แค่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเองค่ะ เห็นไหม มาถึงต้องรีบทำเวลาค่ะ ไปเช็คดูว่าลายอาหารเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีอะไรเพิ่มมาใหม่ แล้วก็มีอะไรหดหายไป อย่างแรกที่เห็นเลย วาซาบิมาเป็นซองค่ะทุกคน แล้วก็ปูอัดค่ะ เห็นไหม ไม่ให้ตักเองแล้ว ใส่มาเป็นถ้วยๆ แล้วก็ซูชิ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไหมคะ รู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าเดิมนะ แต่ปิ่นก็ไม่ได้มานานแล้วนะ เพราะปิ่นก็ไม่ไหวไง หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีอะ ตอนเป็นวัยรุ่นอะปิ่นจัดบ่อยอยู่ แต่พอแก่ตัวไปแล้ว มันไม่ไหวจริงๆค่ะ มันไวไปอะ นี่ค่ะ เห็นไหม เมื่อก่อนปูอัดตักเอง ผลไม้เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ตรงนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ไอติมมีสี่รสค่ะ แข็งโป๊กเลยทุกคน น้ำเหมือนเดิมค่ะ ลายน้ำเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะ มาค่ะ สตาร์ทแล้วเที่ยงยี่สิบสอง จัดเลยค่ะ ชุดแรกที่ปิ่นจัด นี่ค่ะ จัดเซตแค่นี้ก่อนนะ ดู น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวมันจะอิ่มไป พอแค่นี้ก่อน ปูอัดปิ่นชอบมากค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ปิ่นสั่งน้ำซุปต้มยำเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ มีปิ่นหนึ่งโต๊ะ มีเพื่อนอีกหนึ่งโต๊ะ มีทั้งหมดสองโต๊ะค่ะ มาแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ เนื้อหมูสไลด์ เบคอน เนื้อวัวสไลด์ เนื้อฮาลามิ สันนอกหมูสไลด์ ห้าอย่างนี้จะไม่มีในสายพานนะคะ เขาจะมี คิว อาร์ Code ค่ะ ให้เราสั่ง มาเลย แล้วเดี๋ยวปิ่นจะพาไปดูสายพานนะ ว่าเขามีอะไรบ้าง โอ้โห เบคอนค่ะ รู้สึกวันนี้ปิ่นจะจัดไปห้าค่ะ <laughs> ดูน้ำจิ้มปิ่นต้องปรุงรสนะคะ มาค่ะ กุ้ง จริงๆแล้วจานนึงเนี่ยเขาให้สามตัวใช่ไหม แต่ปิ่นเอามารวมรวมกันค่ะ จะเป็นหม้อที่สองที่ปิ่นจะกิน เห็นไหมที่ปิ่นชอบ อันนี้หม้อแรก จัดไปค่ะ หม้อสองปิ่นจะกุ้งอย่างเดียวเลย ปิ่นจะชอบที่นี่ก็เพราะว่ากุ้งไม่ต้องแกะ เพราะว่าปิ่นแกะกุ้งไม่เก่ง เห็นไหม ปิ่นจัด อื้อหือ คนเดียว เฟี้ยวไหมคะทุกคน นี่ค่ะ เบคอนของปิ่นจัดไป สี่ห้า ถ้วยอะค่ะ อย่างฟินเลย แล้วก็ตามด้วยผลไม้ที่ปิ่นจัดนะ แค่จานนี้จานเดียวค่ะ ไม่มีเบิ้ลวันนี้ แล้วเสียใจอยู่อย่างนึง ไอติมอ่ะ ปิ่นจัดแค่นี้เพราะมันแข็ง ปิ่นแงะไม่ได้เลยค่ะ มีความสามารถได้กินแค่เท่านี้ค่ะ โอ้ เสียดายปกติปิ่นเนี้ย สามถ้วย สี่ถ้วยเลยนะ ไอติมอ่ะ ปิ่นได้แค่นี้จริงๆค่ะ มันแข็งมาก มาค่ะทุกคน มาดูอาหารบนสายพานพร้อมกับปิ่น เอ่อ ปิ่นไม่รู้ว่าชาบูชิสาขาอื่นราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่ปิ่นมาเนี่ยคือสาขาเซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ ให้เวลา หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ในราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาทค่ะ เห็นไหม สี่ร้อยสิบเก้า บาทที่เราจ่ายไป อาหารที่เราได้ เพื่อนๆดูตามปิ่นเลยสายพานข้างหน้าเนี่ย แล้วอย่างที่ปิ่นบอกข้างต้นอะค่ะ มีอาหารอยู่ ห้า อย่างที่จะไม่มีบนสายพาน เราต้องสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สั่งไปค่ะ นอกจากนั้นก็คือหยิบบนสายพานได้เลย นานแล้วเหมือนกันนะที่ปิ่นไม่ได้มาค่ะ ตอนเป็นวัยรุ่นนะปิ่นทานบ่อยมากเลยค่ะ ชาบูชิเนี่ย แต่พอปิ่นอายุเยอะขึ้น คืออีกไม่กี่ปีปิ่นก็จะเลขห้าแล้วอะ เออ การย่อยการอะไรอย่างเงี้ยมันช้าลงค่ะ เพราะฉะนั้นหลังๆมาปิ่นจะไม่ไป เอ่อ บุฟเฟ่อันไหนเลยที่จำกัดเวลาค่ะ แต่วันนี้มันจำเป็นจริงๆค่ะ คือปิ่นตื่นแต่เช้าแล้วก็ทำธุระทั้งครึ่งวันนะคะ แล้วก็มาทำธุระต่อที่เซ็นทรัลภูเก็ต พอปิ่นจอดรถปุ๊บเนี่ย ปิ่นขึ้นมาทางบันไดเลื่อนตรงออฟฟิศเมทอะค่ะ ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเจอชาบูชิเลย ปิ่นเอ้าตายละ หิวข้าวตาลายก็เดินเข้ามาเลยค่ะ มาคนเดียวเฟี้ยวตลอด นี่ค่ะ มานั่งพักแป๊บหนึ่ง แต่มันก็กินเหนื่อยจริงๆนะคะ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ปิ่นก็ไม่ไหวอะค่ะ เพื่อนๆดูสายพานตามปิ่นนะ รู้สึกว่าที่ปิ่นจะหยิบบนสายพานเนี่ย มีแค่ขึ้นช่ายอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็ดฟางจานหนึ่งปิ่นไม่เห็นเห็ดฟางอีกเลยค่ะ นอกนั้นปิ่นไม่ได้หยิบอะไรเลยไหมอ่ะ อ๋อ กุ้งค่ะ กุ้ง หยิบกุ้ง หยิบอะไรอีก ข้าวโพดก็ไม่ได้หยิบ เห็ดก็ไม่ได้หยิบ หอยก็ไม่ได้หยิบค่ะ เห็นไหม อ่า กุ้งเนี่ยค่ะ เห็นไหม มีแค่สามตัว แต่ปิ่นเอามารวมๆกัน รู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที กินได้แป๊บเดียวหันดูเวลา เอ้า จะครบเวลาละ เห็นไหม เพื่อนดู อาหารบนสายพาน เราจะเจออะไรบ้าง นี่ปิ่นก็เก็บไว้ดูของปิ่นเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนปิ่นเป็นแฟนพันธุ์แท้เขามากเลยนะ ชาบูชิเนี่ย แต่อย่างที่บอกค่ะ นานมากแล้วที่ปิ่นไม่ได้มากิน ด้วยเรื่องของเวลาอย่างเดียวค่ะ อย่างอื่นปิ่นไม่มีปัญหานะ อาหารอะไรอย่างเงี้ย ปิ่นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มีปัญหาแค่ว่าราคา เอ้ย ไม่ใช่ราคา เอ่อ เวลาค่ะ มันสั้นไป หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที แป๊บเดียวจริงๆทุกคน ยิ่งปิ่นทานไปด้วยแล้วก็ทำรีวิวไปด้วยนะ โอ้โห เวลาแป๊บเดียว หมดแหละ น่าจะวนครบแล้วไหม ทุกคนเห็นครบแล้วเนาะ มันน่าจะเป็นเดิมๆซ้ำๆแล้วค่ะ ว่าอาหารมันก็มีประมาณนี้ เห็นไหม ปิ่นมองหาเห็ดฟาง ปิ่นตาละห้อยเลยไม่เจอเลยใช่ไหมทุกคน ปิ่นเจอแค่จานเดียว ทีแรกจะสั่งพนักงานแล้วแต่ไม่เอาดีกว่า เห็นไหม ซ้ำๆแล้วไหม ปิ่นเก็บภาพมาแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็เก็บไว้ดูด้วยส่วนตัว เป็นความทรงจำของปิ่น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรามากินคนเดียวเนาะ เราก็หากิจกรรมทำไปด้วยจะได้ไม่เขินนะคะ ก็ทำทีเป็นถ่ายวิดีโอไป ไม่รู้ใครมองปิ่นมั่งนะ แต่ปิ่นไม่ได้มองใคร มองแต่กล้องของตัวเองนี่เลยค่ะ เนี่ย น่าจะครบแล้วเนาะอาหาร ประมาณนี้เลย ปิ่นไม่ได้หยิบอะไรเลย ผักหยิบแค่ขึ้นช่ายจานเดียวนอกนั้นผักปิ่นไม่ไม่ได้หยิบเลยมากค่ะ เรามาเช็คบิลกัน นี่ไง มาหนึ่งผู้ใหญ่ค่ะ สี่ร้อยสิบเก้าบาท โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย